สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 96 นะ กับ OKX พอร์ต 850 US นั่นเองนะ ก็ ตอนนี้ก็หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยพุ่งแตะ 100,000 US ดอลลาร์นะเนี่ยพอร์ตก็กลับมาบวก 350% ภายใน 2 วัน โอ้โห หลังจากที่รอมานานรอถึงเกือบ 3 4 5 เดือนนะในที่สุดก็กลับมาดีดอีกครั้งนะก็ ก่อนที่ Bitcoin จะทะลุแสนก็อยู่ที่แถว 93,000 94,000 เนี่ย พอร์ตก็อยู่ประมาณ70 ดอลลาร์นะ ก่อนหน้านั้นก็เสียเพราะเรา short ตั้งแต่ประมาณ 77,000 นะ 77,000 เอาไว้นะ แล้วพอไปถึง 93,000 โอ้เราก็สูญเสียเกือบ100 ดอลลาร์ แล้วก็โอ้โหสูญเสียมหาศาลมาก แต่ตอนนี้เราก็ยัง short อยู่นะ เรา short อยู่นะแต่ว่าเรา short ไม่เยอะนะ นี่ตอนนี้ก็ช่วงที่นี่นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะ วันที่ 5 นะ วันที่ 5 นะ 69 US ดอลลาร์ ตอนนี้ก็วันที่ 10 นั่นเองผ่านไป นะ 2 วัน Bitcoin ก็พุ่งแตะแสนดอลลาร์นะ2 วันนะตัวที่ทำกำไรให้เราฟื้นคืนชีพนั่นเองก็คือตัวหมูเด้งนะหมูเด้งนี่เราก็ทำกำไร 2 รอบนะหมูเด้งนะหมูเด้งนะบอกตรงๆนะ ทำกำไรจากหมูเด้ง 2 รอบนะโหบอกว่าแต่เล่นน้อยไปหน่อย แต่ว่าทำกำไรได้มหาศาลจริงๆนะหมูเด้งเรานะ จริงๆหมูเด้งเราก็เข้าแถว ก่อนหน้านี้เราขาดทุนหมูเด้งไป 2 รอบแล้วช่วงประมาณ 0.2 หมูเด้งมันลงไปต่ำสุด 0.002 นะ เราก็เข้า 0.002627 นะ มันก็ลากเข้าไปโอ้เราก็ขาดทุนไปเนี่ยช่วงนี้นะ ช่วงประมาณ 0.27 ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะขาดทุนไปประมาณสัก 20 ดอลลาร์ พออาทิตย์นี้เราก็เข้าตอน 0.037 นะให้ดูผลประกอบการหมูเด้งกันสักเล็กน้อยนะ ทำกำไรหมูเด้งไว้นะ ฟื้นคืนชีพจะบอกว่าพอร์ตฟื้นคืนชีพเนี่ย พ่อหมูเด้งเลยนะหาก่อน แต่ช่วงนี้ก็พอทำกำไรได้นะHBR ตอนแรกก็ อันนี้เป็นบางส่วนนะนี่ก็ GMT ก็ขาดทุนเล็กน้อยนี่อันนี้ก็ยังได้กำไรอยู่นะ เอ้เข้าทุนสิ นี่นะแล้วก็ตัวนี้ก็ PRC อ่ะ PRCL นะจริงๆเหรียญกับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ จริงๆปิดไปแล้วนะกำไรประมาณ31แล้วก็มาเปิดใหม่นะแต่เปิดน้อยลงนะแล้วก็ Sunbox นะ PEPE นี่ก็พอได้กำไรพอสมควรนะ นี่โอ้โหได้กำไรเยอะเลยมันไม่ได้ 500% เพราะจริงๆเนี่ยเราลงทุนประมาณสัก2 ดอลลาร์นะ แล้วเราไปปล่อยที่ เท่าไหร่ ลงทุนสอนไปปล่อยที่124ดอลลาร์ตัวนี้ได้กำไรมหาศาลได้กำไรประมาณ122ดอลลาร์เลยนะ แล้วก็หมูเด้งรอบแรกนะนี่ หมูเด้งรอบแรกเนี่ยนี่ จริงๆเราเข้าประมาณ 0.37 นะก็เพิ่ม margin ไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยตอน 0.06 นะฮะแล้วเราก็เข้าอีกรอบหนึ่งจริงๆเราเข้าหมูเด้งอีกรอบหนึ่งตอนที่ 0.07 นะแล้วก็เพิ่ม margin จนแบบ 0.14 ก็ถือว่าหมูเด้งเนี่ยกำไรประมาณสักเกือบ140ดอลลาร์ก็ทำให้พอร์ตเรากลับขึ้นมาได้นะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนะ อ๋อนี่ก็ ตอนนี้ในพอร์ตก็เหลือDogecoin XRP PRCL นะ EOS แล้วก็ ARB นะแล้วก็เหรียญอะไรไม่รู้นะBADGER ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะแล้วก็ HBAR นะ นี่นะก็จะประมาณนี้พอร์ตที่ยังเหลือนะ ถือว่าเป็นพอร์ตสู้ชีวิตได้อยู่นะ แต่ก็เรายังห่างไกลจากช่วงปีใหม่นะช่วงปีใหม่นี้ก็ ขึ้นจากแถว50ไป 1,900 นะแล้วก็ร่วงมารอบนี้ก็ นะขึ้นจากแถว71นะ71ไปแถว300เศษนะเองโอเคก็จะประมาณนี้นะ หลังจากไม่ได้อัปเดตพอร์ตนานพอสมควรขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance นะแล้วก็ Binance ไทยนั่นเองเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย